อันซุ่มเว้าพื้นเจ้าหันไปยามใดก็ได้ตะบา
ฮะจะแม่นจะเว้าง่ายเนาะลองไปตำหลังหมู่มึงดูหมู่สิเว้าพื้นค่อยหันอีกอย่างนะนี่บ้านนี่นะค่อยก็เป็นหัวหน้าสมาคมเว้าพื้นหมู่ค่อยก็ต้องเป็นแบบเป็นอย่างให้หมู่แต่ว่า จังได้เท้าอันนี้สวยปานนี้แล้วยังบ่ทันมาโอ้ยผัวนี่ก็ได้เนาะจะเป็นขวงหูอยู่แต่ว่าโมงนี่เป็นโมงเฮาไปเลาะเว้าพื้นคนจักหน่อยไปซาบ่ทันหมู่หมู่ก็สิเว้าพื้นเฮาตี้บัดนี้โอ้จะแม่นเจ้าคักเนาะปานนี้จึงมาเจ้าก็ฮู้อยู่แต่ว่าเก้าโมงนี่เขาต้องไปเว้าพื้นคน
โอ้ยข่อยก็มีเวียกของข่อย อันซุ่มเว้าพื้นเจ้าหันไปยามใดก็ได้ตะบา
ฮะจะแม่นจะเว้าง่ายเนาะลองไปตำหลังหมู่มึงดูหมู่สิเว้าพื้นค่อยหันอีกอย่างนะนี่บ้านนี่นะค่อยก็เป็นหัวหน้าสมาคมเว้าพื้นหมู่ค่อยก็ต้องเป็นแบบเป็นอย่างให้หมู่แต่ว่า
โอ้ย ข่อยก็มีเวียกคือกันบ่ว่าแต่เจ้าดอกเดียวนี้นี่เจ้าเป็นหัวหน้าสมาคมเว้าพื้นคนแม่นบ่ ข่อยนี่ก็ถูกแต่งตั้งเนี่ยเป็นหัวหน้าสมาคมตัวหนึงอีกแล้วเดี๋ยวนี้นี่
เฮ้ยเจ้าก็เป็นหัวหน้าคือกันบ่ดีแล้วเฮาสองคนนี่นะได้ถูกแต่งตั้งเป็นหัวหน้าคือกันว่าแต่ค่อยนี่เป็นหัวหน้าสมาคมเว้าพื้นคนบัดเจ้าดิเป็นหัวหน้าสมาคมยัง
ข่อยหันบ่ หัวหน้าสมาคมคนย่านเมียเดี๋ยวนี้นี่เมิดบ้านเมิดเมืองผู้ใดก็ซาก็ลือว่าข่อยนี่ย่านเมียเป็นเบอร์หนึ่งเลยของวงการย่านเมียนี่เขาก็เลยแต่งตั้งให้ข่อยนี่เป็นหัวหน้าสมาคมคนย่านเมียเดี๋ยวนี้นี่แต่ว่าข่อยบ่อยากภูมิใจปานใดดอกเว้ยตำแหน่งตัวนี้นี่
โอ้ยหาละภูมิใจหันอย่างน้อยเจ้าก็ได้เป็นหัวหน้าแต่ว่านี่คือค่อยนี่ตอนนี้เป็นหัวหน้าสมาคมคนเว้าพื้นคนแล้วค่อยยังสิมีสิ่งตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งใด
ตำแหน่งอีสางอีแหละแต่ตำแหน่งตัวนี้นี่ข่อยยังเจ็บประสาทนำเจ้าแหละ
ตำแหน่งหัวหน้าสมาคมคนข่มผัว
ฮะ ขนาดสมาคมเว้าพื้นคนนี่ข่อยยังเบื่อนพวกเจ้าแหละยังสิมีสมาคมข่มเหงผัวอีกบ่นี่
เออเท่านี้แหละค่อยฟ้าไป
โอ้ยจะแม่นพวกเจ้าบ่มีอยากบ่มีงานเนาะตั้งสมาคมนั่นสมาคมนี่อยู่ โอ้ย